สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ อยู่กับจิมมี่หนีเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินทาง เที่ยวโดยรถสกูปปี้ไอเราเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้เราก็พักอยู่ที่เซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นสาขา เขาเรียกว่าสาขาอะไรวะหนองพงนะคะ ทุกคนตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ จังหวัดแกลงอำเภอระยองเฮ้ยอำเภอระยองจังหวัดแกลงนะคะ เดี๋ยว จะไปที่ไหน จะพาไปเที่ยวที่ไหน จะสนุกไหมวันนี้เดี๋ยวไปกับจิมมี่หนีเที่ยวได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะขี่รถเที่ยวทั้งวันนะคะ ไปกันเลยค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา และตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดพักรถนะคะ ทุกคนเราอยู่ที่ปั๊มปตท ก่อนถึงทางเข้า อำเภอแกลงเนาะทุกคนเนาะนี่บรรยากาศปั๊มปตทตรงนี้ก็จะสวยมากนะคะ ข้างหลังจะเป็นบรรยากาศภูเขา นี่สวยมากบรรยากาศ นี่ค่ะทุกคน ชิ ชึบค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย เดี๋ยวเจอกันที่ วัดตะเคียนทองนะ สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้เราอยู่ที่ วัดตะเคียนทองนะคะ วัดตะเคียนทอง นี่ค่ะบรรยากาศวัดตะเคียนทองก็คือเงียบสงบ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ สักการะ พระ ที่เขาบอกว่าเป็นสิริมงคลเนาะอันนี้ก็คือมาตามแบบในรีวิวเขานะทุกคนเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์คนไหนดวงตกแก้ดวงตกหรืออะไรอะ มาที่ตรงนี้ แก้ได้ ใครดวงตกลองมานะลองมาตามดูนะทุกคน นี่ ร่มรื่นมาก เย็น ภายในโบสถ์อันนี้เขาน่าจะมาทำบุญนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ทำบุญอยู่ข้างบนนะคะไปลอด อะไรอยู่ตรงนี้ มันขึ้นนี่ใช่ไหม เอ๊ะตรงไหนอะ อันนี้เขา อ๋ออันนี้เขาถวายพระทหารเพลเหรอ ไม่รู้อะ แล้วเราจะไปไหนอะ อันนี้ถวายสังฆทาน อ๋ออยู่ข้างบน ตรงนี้เขาถวายสังฆทานทุกคน นี่ อันนี้คือทำบุญ ตรงนั้นคือลอดไอ้นี่ใช่ไหม ไปดูก่อน วิวัดสะอาดสะอ้านมาก
ดอกไม้เหรอ
ว่าไงคนสวย
ดอกไม้ปะ
ไปกันต่อเลย ชึบและตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพงสวายอีกหนึ่งวัดนะคะทุกคนนี่ เป็นวัดที่สวยงามมากอีกหนึ่งวัด ที่มีพระ ปางห้ามญาติอยู่บนหุบเขานะทุกคนนี่ สวยสวยมาก ตรงนี้ก็สวย
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
บรรยากาศดีมากทุกคนแต่ว่าน้ำขึ้นวันเนี้ย นี่ เป็นอะไรที่สวยอยู่นะ เป็นหาดที่สวยและเป็นหาดส่วนตัวคนไม่เยอะแต่ว่า วันนี้น้ำไม่ลงน้ำขึ้นสูงมาก มันก็เลยชิงช้ามันก็เลยอยู่ในน้ำนี่ค่ะ ฝั่งนี้ นี่ บรรยากาศร่มรื่นดีนะ เพราะว่ามันมีต้นสน มีต้นสนให้ร่มเนี่ย เราก็นั่งร่มรื่นอยู่ นั่งอยู่ในร่ม มีของขายด้วยนะ นี่ นี่ เป็นหาดลับๆนะ คนน้อยนะ ที่จะรู้จัก อันนี้ก็ตามรีวิวมาเนาะ มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำอยู่นู่น คือรู้สึกว่าจะสะดวกสบาย เดี๋ยวอีกสักประมาณ3 โมงเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดใส่ชุดว่ายน้ำเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกแบบ ถ่ายเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนว่าจะสนุกไหม เดี๋ยวรอชมบรรยากาศตอนเย็นอีกเนาะว่าจะสวยงามกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ คือสวยแหละสงบดี นี่หาดน้ำแดงค่ะ หาดเป็นส่วนตัวมากทุกคนนี่ ชึบ บรรยากาศแบบสวยงามมาก เสียดายน้ำไม่ลง นี่ค่ะ บรรยากาศแบบ อื้อหือ สวยแบบสุดๆ น่ารักมาก
ปอกไข่ให้กินกันอยู่เนี่ย
ตั้งแต่มาเนี่ยยังไม่ได้ว่างกันเลยนะ มีว่างอยู่สองคน
อันนี้ก็เตรียมให้แล้วไง น้อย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  เราเลี้ยงกันสองคนได้ครับ ไปไกลแล้ว ปูม้าตำปูม้า ยัง อ่ะเอ็ดไปซับเอ็ดอ่ะ ต้มเปล่า อ้าว ใช่ปะนะ อีกแบบนาเมตตาไป กรุณาแต่เมตตาถึงบ้าน